สวัสดีพี่น้อง มาทำกับข้าวกินกันพี่น้อง นี่ปลากระพงตัวโลครึ่งนะ นี่จะใช้หมัก ซอสปรุงรสผงชูรส รสดีพี่น้อง ใส่ไปแล้วพอดีกล้องตะไคร้ไม่ดี นี่น้ำมันหอย เดี๋ยวจะมานึ่งพี่น้อง นึ่งแบบ ใส่หม้อนึ่งอ่ะ ไม่ได้ใส่แบบอะไรนะ ซึ้งนะ ใส่หม้อไปเลย ตัวโลครึ่ง เนี่ยเดี๋ยวจะใช้จะใส่ไปในหม้อนี้เลยพี่น้องเอาผักกาดรองนั่นน่ะ ปลาตัวมันใหญ่ เนี่ย ล้นหม้ออีกแล้วพี่น้องตาชัยว่าไม่ล้นนะจะตัดไหมเนี่ย โอ้ยตาชัยน้องสายต้องตัดสอง ท่อน สงสัยจะใช้ไปตัดสองท่อนก่อนพี่น้องไม่งั้นเดี๋ยวมันออกนอกกระทะ พี่น้องจะใช้ตัดแล้วงั้นล้นพี่น้องอ่ะผักกาดเหลืออยู่หน่อยใส่ไป นี่เห็ดนางฟ้าสวยๆเลยหลานตาชัยชอบ ใส่ไปเยอะ เดี๋ยวกินน้ำจิ้มแจ่วพี่น้อง ไปนึ่งให้สุกก่อนนะเดี๋ยวนี้มี ตั้งโอ หัวละพาแล้วก็ถั่วเอาถั่วใส่ไปเลย ตั้งโอก็หัวละพาเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปนึ่งกัน มาพี่น้องนี่จะใช้ใส่น้ำมันหอยไปหน่อย เติมน้ำลงไปหน่อย ถ้าใช้จะเอาน้ำซดด้วยไง แล้วเดี๋ยวตัวปะมันจะแห้งเกินเนี่ย ไปตั้งเตา อันนี้พี่น้อง ต้องใส่น้ำลงไปหน่อยนะพี่น้อง น้ำประมาณสักครึ่งแก้วเนี่ยเพื่อไม่ให้กระทะมันแห้งแล้วเดี๋ยว พอปลาใกล้สุกก็น้ำผักน้ำอะไรมันก็ออกมา เนี่ยไม่ต้องไปใช้ซึ้งนึ่งพี่น้อง20 นาทีพี่น้องเดี๋ยวมาดูกัน มาดูพี่น้องครบ20 นาทีแล้วสุกยังโอ้โหผักยุบหมดเลยพี่น้องเลยเนี่ยจะใช้ต้องการน้ำแบบนี้พี่น้อง โอ้โหเนี่ยน้ำเนี้ยซดกินกับซีฟู้ดนะ เดี๋ยวจะใช้แวะดูหน่อยพี่น้องว่าสุกหรือยัง ยังไม่สุกดีพี่น้อง อีก10 นาที ท่อนหางก็สุกแล้วล่ะ มาดูพี่น้อง เค้กสุกนะ โอ้ยสุกแล้วพี่น้อง นี่ผักที่เหลือใส่ไปเลยพี่น้อง ตั้งโอ กับโหระพา เมนูเพื่อสุขภาพพี่น้องกินผักเยอะ
หน่อยเธอเหลียว
ไปเดี๋ยว เสร็จแล้วมาดูกันพี่น้อง มาดูพี่น้องโอ้ ปลานึ่งตาชัยดูดิผักพี่น้องเมนูเพื่อสุขภาพ ซุกซุกซุก ผักก็ดีเลยพี่น้องเสร็จเรียบร้อย ปิดไฟ ปลากระพงนึ่ง ปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอยพี่น้อง รสดีผงปรุงรสโอ้โหเนี่ยเราใส่น้ำลงไปหน่อยพี่น้องนึ่งนะเนี่ยซดน้ำมันร้อนโล่งๆเนี่ยพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยว ไปกินข้าวเลยพี่น้อง ไปทำกินกันดูพี่น้อง ไม่มีอะไรยากขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยนะกับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดพี่น้อง นี่ซีฟู้ดหนึ่งถ้วย น่ากินไหมพี่น้อง เนี่ย ซีฟู้ดแล้วน้ำปลาใส่แล้วซีฟู้ดใส่ลงไปโอ้โหพี่น้องสดลงๆไปพี่น้องแค่นี้เดี๋ยวตาชัยจะไปกินข้าวขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจตาชัยขอบพระคุณมาก ขอทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับพี่น้อง